อัปเดตน้องก่อนเนาะคุณแม่เออ
ค่ะ
น้องอันดาครับ
เพิ่งจะไปมอบตัวอะไรอืม
เพิ่งไปมอบตัวน้องอันดาค่ะก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดิมเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ตั้งแต่ม.1 นะคะ จนกระทั่งพอมอบตัวขึ้นม.4 ก็ต้องไปมอบตัวโรงเรียน ค่าเทอมไม่เท่าไหร่ 3,300
อืม
แต่พอแม่ตัวแม่เองอะไปเห็นวีรกรรมตัวเองที่เคยทำไว้ ก็เลยจ่ายค่าบำรุงไปเป็นหมื่น
ชดเชยเหรอครับ
มีอะไรบ้างคะวีรกรรม
เอาวีรกรรมของแม่ก็คือมีแค่ตีลูกวอลเลย์บอลขึ้นไปชั้น4แล้วทะลุหลังคาตั้งแต่4ชั้นเปี้ยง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 ลงมา แล้วก็มีทำลายประตูใหญ่ที่เล่นสไลเดอร์กับเพื่อนแล้วก็พังประตูเขาลงมา แล้วก็เอาขันน้ำในห้องน้ำมาสาดน้ำเพื่อนก็นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึก
ก็จำไว้
ว่าณวันนี้พอมีศักยภาพก็เลยอยากจะชดเชยโรงเรียน
อือหือ
ไม่ได้เกี่ยวกับลูกเลย
อืม อันนี้นี่คือของน้องอันดานี่คือเขาเป็นเขาเรียกอะไรสอบเทียบ
ค่ะ
ขึ้นหรือยังไงคุณแม่หรือยื่น
อ๋อเรียนตามปกติม.1 ม.3 ม.3
อืม
แล้วก็พอขึ้นม.4 เนี่ยเขาจะมีการคัดห้องอีกทีนึงตอนนี้ก็คือได้ห้องควีน
อ่าฮะ อื
อืม
เป็นสาย
ก็
ม
ใส่วิทย์คณิตค่ะ
สายวิทย์คณิต
อ่า
ค่ะตอนนี้ผมก็เน้นทางด้านเคมี กับเขาเยอะหน่อยเคมีวิทยาศาสตร์ชีวพวกฟิสิกส์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เราต้องดูความถนัดของลูกเราด้วยแล้วก็อยากจะย้ำว่าสิ่งที่สำคัญของการเรียนเนี่ยหนึ่งถ้าเรียนออนไลน์นะคะอันนี้ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกคนถ้าเรียนออนไลน์เป็นไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ช่วยส่งกำลังใจให้ลูกเพราะงานเขาจะเยอะมากอย่างที่สองก็คืออะไรที่ช่วยเคลียร์งานได้ก็ช่วยกันนิดหน่อย นะคะการ homework ก็คือ work from home ของพ่อแม่เหมือนกันอย่างที่สามคือการเรียนพิเศษ ต้องให้เขาเลือกเองว่าเขาอยากเรียนอะไรค่ะแล้วเราก็ค่อยๆปรับอย่างปีที่แล้วที่ได้
อืม
4.00 มาอย่างสังคมเศรษฐศาสตร์ มี วิทยาศาสตร์ภาษาไทยอันนั้นแม่ติวให้
อือหือ
ติวเองค่ะ
อืม
ทีนี้น้องมีเป้าหมายยังไงไหมคะว่าขึ้นม.4 แล้วสายวิทย์จะไปต่อทางไหน
คุยกันแค่ว่าจะต่อแพทย์ค่ะ
อือหือ
ค่ะก็ค่ะเรียนหมอค่ะแต่ก็คงอาจจะหมอที่ม.รังสิต
อืม
เพราะว่าแม่เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าอยู่ที่นั่น ก็ไม่เข้าใจก็บอกลูกว่าไปที่อื่นก็ได้นะลูก
อืม
คืออันดาก็บอกว่าไม่มันใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็
อืม
ปล่อยเขาเหอะเขาเลือกของเขา
อือหืออืม
อย่างนี้กลัวว่าจะเครียดไหมคะเพราะว่าเนื้อหาจะเข้มข้นม.4
ค่ะ
แล้วอะไร
กลัวค่ะแล้วก็บอกเขาว่าคือเขาก็หันมาบอกว่าแม่เทอมเนี้ยม.4 อ่ะเกรดหนูอาจจะตกหน่อยนะ แต่เดี๋ยวนะอย่าลืมนะว่าที่ผ่านมาอันดา 4.00 มาโดยตลอดถ้าจะ 39 38 ผมไม่มีปัญหาเลยนะ
อือหืออืม
คือชีวิตมันต้องรับความเครียดได้บ้างอ่ะคือมันไม่มีใคร perfect อ่ะแล้วบุ๋มอ่ะผ่านในจุดของการเป็นเด็กเรียนมาก่อน
อืม
ดังนั้นบุ๋มรู้ว่าชีวิตมันไม่ได้มีความสุขจากแค่ใบประกาศนียบัตรชีวิตมีความสุขได้จากการที่เราต้องเท่าทันคนรู้โลกและเอาตัวเองรอดให้ได้
อือหือ อืม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่าบุ๋มไม่ต้องการลูกให้ลูกเรียนเก่ง
อืม
อืม
ก็คือตัวพี่บุ๋มเองไม่ได้กดดันอะไรน้องเกี่ยวกับเรื่องเรียนใช่
อืม
โอ้ยชวนเล่นตลอด
ไหม
ปนัดดานี่สาย
อยากให้เขาผ่อนคลาย
ใช่ไหม ถ้าสังเกตปนัดดาจะ ชวนเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะลูกแม่ว่างนะวันครึ่งนะเดี๋ยวแม่พาไปเล่นกับอัปปาก้าเอาไหมไม่เอาจะเรียน
เออเออ
แม่ชวนเที่ยวค่ะ
แล้วก็พยายามหากิจกรรมให้น้องผ่อน
จริง
อืม
คลาย
ใช่อยากให้เขาผ่อนคลายอยากให้เขาแบบเราได้มีกิจกรรมแม่ลูกด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยแต่นางไม่ไปเอง
อือฮึ อืม
ก็พยายามดึงอยู่เดี๋ยวต้องมีต้อง
แต่เราจากที่เราดูแล้วเขาก็ไม่ได้ดูว่าจะเครียดหรือว่าจะแบบซีเรียสทุกอย่างเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าเป็นคนสอนลูกให้มองโลกในแง่บวกแล้วก็ยังบอกว่ายังโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่หนูจะต้องไปเรียนรู้อีกเยอะอยากพาเขาท่องเที่ยวทั่วโลกให้เห็นว่าประเทศอื่นเป็นยังไงประเทศไทยเป็นยังไง
อืม
อะไรมีความสุขอยู่ตรงไหนอะไรคือสิ่งที่ใช่สำหรับหนูคือค้นหาให้เยอะที่สุดสำหรับตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะเพียงว่าช่วงนี้โควิดก็เลยไม่ได้
อือหืออืม
เท่านั้นเอง
อืมเนี่ยใกล้จะเปิดเทอมแล้วคุณแม่เป็นห่วงยังไงบ้างเพราะว่าเนาะ
เป็นห่วง
สถานการณ์มันก็ยังไม่ดีขึ้นเด็กๆก็จะต้องกลับไปเรียนนู่นนี่
ต อนนี้คือเครียดมากกว่าว่า ตัวเลขยังไม่ลดลงเลยอ่ะแต่โรงเรียนจะเปิดแล้ว
อ
ตือนนี้มีเรียนออนไลน์14นี่ถ้าเปิดเนี่ย
ม
ซีดเลยนะ
อืม
ซีดเลยแล้วตอนนี้ใครติดจากไหนมันจับทางไม่ได้อ่ะ
อืมอืม
มันไม่รู้ว่าติดจากใครอ่ะน้อยมากเลยคืออาจจะคนในครอบครัวหรืออะไรก็ตามดังนั้นแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าลูกคนอื่นเขาพ่อแม่ปลอดภัย โอ้เครียดเหมือนกันค่ะแต่แล้วอีกอย่างเด็กยังฉีดวัคซีนไม่ได้ ถูกไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
เด็กยังฉีดวัคซีนไม่ได้ก็ ถ้าเลื่อนก่อนได้ก็เลื่อน บุ๋มเชื่ออย่างนั้นนะ
อืม
ถ้าเลื่อนดูตามสถานการณ์ก่อนดีกว่าผมว่าผู้ใหญ่คงไม่อยากมีปัญหาหรอกค่ะ
อือหือ
แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เลื่อนแน่นอนยังไงก็ต้องเปิดเทอม
ใช่ถ้าเปิดเทอมจริงก็คงต้องแบบบอกให้ลูกแบบล้างมือให้บ่อยๆแล้วก็สอนเขาแบบเยอะมากว่าอย่าเอามือจับหน้าจับตาตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องสอนเยอะแล้วให้แบบพกแอลกอฮอล์เป็นอาวุธเลยอ่ะตอนเนี้ย ค่ะ
อืมอ่ะ
ขออนุญาต
พี่บุ๋ม
อืม
เอาเลย
อ่ะเรื่อง
เออ
เรื่อง
ต่อไป
อ่ะ ล่าสุดเลยเมื่อคืนเออ
ที่จับผมไม่ได้
ค่ะ
ผู้จัดการ
อ๋อเรื่องจับกุมอาบี
ผู้จัดการคนดังครับ
อ่า
นะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการทางเขาเรียกว่าทางกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนะคะเมื่อรวบรวมหลักฐานตามหาตัวไม่มีงานมามอบตัวก็จะต้องไปตามจับนะคะ
อือหือ
แต่ทีนี้เนี่ย ในส่วนของตัวบุ๋มว่าหน้าที่ของบุ๋มเนี่ยบุ๋มทำครบดีที่สุดแล้วเท่าที่บุ๋มจะทำได้ นั่นก็คือส่งหลักฐานทุกอย่างทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอสไลด์เลยให้ดูเลยว่าไม่มีคำไหนที่ปนัดดาพูดแล้วไปกระเทือนน้องเด็ดขาด
อืม
บุ๋มเอาเป็นวิดีโอให้จักรจันทร์เลยบุ๋มได้แต่รับข้อมูลจากอาบีรับ และเอาทั้งหมดทั้งคลิปส่งให้น้องจักรจันทร์เป็นหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางทนายนิด้าก็แคปออกมาบางส่วนที่เป็นข้อความที่ทำให้เสื่อมเสียใช่ไหมคะ จากนั้นบุ๋มก็ไปที่โรงพักอย่างที่เห็นนะคะสน.บางเขนเนาะก็เซ็นเป็นหลักฐานเป็นพยานทุกอย่างจนกระทั่งได้ออกหมายจับ
อืมอืม
แต่สิ่งที่สำคัญวันนี้บุ๋มเองก็อยากจะพูดถึงพี่หนุ่มกรรชัย
อืม
พี่หนุ่มอ่ะเป็นคนที่ได้สัมภาษณ์น้องเยอะที่สุด หนูอ่ะได้แค่พูดถึงน้องแค่หนึ่งรายการหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะในรายการตกมันบันเทิง แล้วก็ไม่มีข้อมูลจากอาบีออกไปด้วย แต่พี่หนุ่มคือคนที่พูดถึงเยอะแล้วก็เปิดตัวน้องคนนั้นดาราคนนี้ แล้วก็ที่สำคัญพี่หนุ่มได้สัมภาษณ์น้องเยอะที่สุดน่าจะมีข้อมูลเยอะที่สุด อยาก ให้พี่หนุ่มช่วยมาเป็นพยานให้หน่อย
อือหือ
คือณตอนนี้พี่หนุ่มยังไม่ว่าง
อืม
งานยุ่งผมเข้าใจแต่เพียงแต่ว่าผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย มันต้องช่วยกัน
อือหือ
นะคะแล้วก็เชื่อว่าพี่หนุ่มคงปลีกเวลามาได้แต่ตอนนี้พี่หนุ่มคงยังไม่ทราบว่าขั้นตอนเป็นยังไงแต่ทุกอย่างมันเป็น
อืม
เรียบร้อยแล้วหลักฐานมาจากพยานเรียบร้อยแล้วมีหมายจับจับตัวได้แล้ว แต่พี่หนุ่มยังไม่มาแต่บุ๋มอยากให้พี่หนุ่มมาช่วยเพราะว่าพี่หนุ่มได้คุยกับน้องเยอะที่สุดน่าจะมีข้อมูลเยอะที่สุดค่ะ
อืมตอนนี้คือ
อืมทีนี้พี่ เองได้คุยกับพี่หนุ่มกับ จั๊กจั่นไหมครับ
ถ้าคุยโดยตรงยังค่ะได้แต่คุยตามหน้างานแต่เพียงแต่ว่าผมว่าพี่หนุ่มคงรู้อยู่แล้วแหละว่าจะช่วยน้องยังไงนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะเวลายุ่งสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าพี่หนุ่มคงจัดสรรเวลาได้
อือหือ อืม อืมตอนนี้คือทางเขาทางตำรวจจับตัวได้แล้วแล้วทางคุณแม่ยังต้องไป
ค่ะ ก็กลายเป็นว่าหลักฐานมันคือดิฉันคนเดียวไง
ตอนนี้คือคุณแม่ยังเออ
เข้าใจใช่ป่ะณตอนนี้ทำไมถึงพูดถึงพี่หนุ่มเพราะว่า
อ่า
ณตอนนี้หลักฐานน่ะมันคือเป็นของบุ๋มอยู่คนเดียว
อืม
คนเดียวและเมื่อต้องขึ้นศาลก็อีฉันคนเดียว
อ่า
มันแฟร์เหรอ
อือหืออืม
หมายถึงว่าทางจั๊กจั่นเองก็อยากให้เป็นพยานทั้งคู่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้
ก็คือนะตอนนี้
ทุกคนใช่ทุกคนที่เกี่ยวข้องทุกคนที่โดนข้อมูลอาบีส่งมาหาหรืออะไรก็ตามมันควรจะเป็นอย่างนั้นไงจั๊กจั่นก็คงอยากได้อย่างนั้น
อืม แต่ว่าตอนนี้คุณแม่ยังต้องไปให้ปากคำ
ต้องไปให้ปากคำ
ใช่
อยู่ใช่ไหม
ใช่ก็
เขา
อ่า
ยินดีให้คือผมก็ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ผมว่ายังไม่ได้นัดค่ะคงเพราะว่าเพิ่งจับตัวอาบีได้
นัดหรือยังครับตอนนี้
อ่าค่ะ
แล้วคงจะดูว่ามีประกันมีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ไหมผมคงดูอย่างนั้นมากกว่าอันนี้ไม่ทราบขั้นตอนจริงๆ
อือหือ
แต่ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไหนก็ตามบุ๋มยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
อือหืออืม
ประมาณนี้
อืมแล้วอย่าง
พี่บุ๋มครับถามถึงองค์กรทำดีนะครับ
ค่ะ
ในกรณีของลุงพลนี่เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เขาโดนจับแล้ว
องค์กรทำดีเราไม่ได้ยุ่งเรื่องลุงพลตั้งแต่แรกเพราะว่าอันนี้พูดตามตรงเราได้แต่สัมภาษณ์
แต่ในมุมมองของเราในมุมมอง อืม
เราได้สัมภาษณ์แม่ของน้องชมพู่
ครับ
เราได้สัมภาษณ์คนที่ไปเห็นเหตุการณ์ แล้วเรารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆจากนั้นบุ๋มก็เลยรู้สึกว่าถ้าคดีแบบนี้ที่ยังคลุมเครือ รอตำรวจได้หลักฐานทางนิติเวชดีกว่า จะไม่ยอมพูดอะไรบุ๋มสังเกตดูรายการบุ๋มไม่แตะเลย
อืม
ไม่แตะเลยยกเว้นตอนที่หมอปลากับ พี่อุ๊บทะเลาะกัน
อ่า
อันนั้นเป็นเรื่องแบบเมาๆเอาแบบเบาๆอันนั้นเล่น
ค่ะ
แต่พอเป็นประเด็นหลักบุ๋มอยากให้ไปในกรณีของตำรวจแล้วก็เชื่อว่าทางตำรวจเนี่ยถ้า คือตำรวจคงเครียดอะเพราะแฟนคลับเขาเยอะ
อืม
ถ้าเลยได้ใช้คือหมายถึงว่าต้องใช้เวลาเยอะมากในการสืบค้นหรือว่าในการพิสูจน์เรื่องนี้ ก็คงต้องไปสู้กันในชั้นศาลอีกทีนึงอันนี้ไม่ขอเกี่ยวข้องค่ะ
อือหืออืม เดี๋ยวนะ
เนาะ
โอเค
ใช่ไหม
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ